สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับจะสอนการใช้งานโปรแกรม SOCCERBILL ครับในส่วนของ การลงราคาแล้วก็การ สรุปยอด นะครับผม ก็มาซึ่งมันต่อจาก2คลิปที่แล้วนะฮะ ที่เราได้สร้างตารางกันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็การเราสร้างข้อมูลลูกค้ากันเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ผมจะมาที่บอลเดี่ยวก่อนครับผมได้สร้างไว้วันที่12ครับ อันเนี้ย ก็เลือกได้เลยฮะ กดตรงราคาได้เลยเนี่ยฮะ จะกดเอาไหนก็ได้ครับ ลูกค้าแทงมาอันนี้ เลือกลูกค้าด้วยฮะ ก็ ราคา 1,000 อันนี้มาอีก 1,000 ซึ่ง เราสามารถกดตรงนี้ก็ได้นะฮะหรือว่าอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือการใส่ที่รายการด่วนนะครับ ซึ่งมันจะอ้างอิงจาก ตารางของบอลสเต็ปนะครับผม เนี่ยอย่างเนี้ย1357เนี่ยครับอย่างสมมติเราพิมพ์ไปพิมพ์14 4 enter สโลวาเกีย 2,000 ไป อันนี้สูง 2,000 ในกรณีที่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีราคาไหลแล้ว ไม่ได้เปลี่ยนหรือว่าต้องการแบบ แก้ไขอย่างเร่งด่วนนะครับตรงนี้ก็จะมีเหมือนกัน ก็เลือกได้ครับว่าเราจะเอาเท่าไหร่นะก็กำหนดไป ครับผมมาใส่ ที่ขอบ้าง ขออเมริกา 18 22อีก 1,000 ครับผม แล้วก็ส่วนของตรงเลือกลูกค้าครับมันจะมีส่วนกลางกับส่งออกนะครับที่ เราไม่ได้สร้างแต่ว่าระบบมีให้อยู่แล้วนะครับก็คือส่วนกลางเนี่ยจะใช้สำหรับ คนที่มีหน้าร้านนะฮะ โต๊ะ ที่วางโพยฮะก็จะเลือกส่วนกลางโดยที่อาจจะไม่ต้องกำหนด ลูกค้าก็ได้นะครับ แล้วก็ส่งออก ก็จะเป็น ราคาที่เราลงไปแล้วมันจะลบออกให้เอง แต่อันนี้ผมลอง13แล้วกันนะ ผิดครับ13 1,000ครับผม โอเคอันนี้ก็ลงราคาบอลเดี่ยวเสร็จแล้ว เราลองมาดูกันครับว่าเรามาลงอะไรไปบ้างมาที่รายการทายผลครับ อันเนี้ย สีเขียวเนี่ยคือมันประมวลผลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะอันนี้ก็จะบอกว่าเสร็จ 18 รอผล 1 ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะใช้เวลาในการประมวลผลประมาณ สัก 1-2 นาทีนะฮะหลังจากที่บอลเตะเสร็จแล้วนะครับ เป็นประมวลผลแบบคู่ต่อคู่ไปนะฮะ นี่ผมมาลองดูก่อนอันนี้เนี่ยบอกว่าเสร็จหมดละ จริงอาจจะเสร็จหมดแล้วนะฮะผมว่าใช่ละเสร็จหมดละ นี่ฮะก็จะมีรายการรวมด้านล่างนะฮะบวกลบเท่าไหร่ โอเคอย่างอันนี้ครับมันขึ้นว่า 0 0 คือหมายความว่ามันยกนะฮะเนี่ยฮะ2 0 ต่อ 2 ลูกก็จะยกไป อันนี้ก็จะไม่ได้มาคำนวณด้วย แล้วก็ส่วนบอลชุด บอลชุดผมต้องลองสร้างก่อน อันนี้ก็เลือกวันที่ครับแล้วก็เลือกตาราง แล้วก็อันนี้เราใส่ ในรายการด่วนได้เลยนะครับกรณีที่คนแทงมาอย่าง2 2 5 7อย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ใส่ 2.5.7 แล้วก็ enter ครับผมก็จะขึ้นรายการบอกว่าอะไรบ้างนะฮะเนี่ยอย่าง2 5นะฮะสวีเดน7เบลารุสฮะ ใส่ไป100ยังไม่ครบลูกค้าเลือกลูกค้าด้วยฮะอย่าลืม โอเค อันนี้ 17.15.1 นะฮะ ใส่ไป แล้วก็เช่นเดิมครับมาอยู่ที่รายการทายผลครับ ด้านอันนี้จะเป็นบอลเดี่ยวนะฮะอันนี้เป็นบอลชุดผมเริ่มบอกไป อันนี้ก็รอผลอีก2อันเมื่อกี้ที่เราใส่ไป อย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าส่งออกเนี่ยมันจะเป็นยอดติดลบฮะเนี่ยฮะอันนี้ มันจะติดลบให้เอง บอลเดี่ยวก็เหมือนกันครับ อันนี้มียอดส่งออกไหมเนี่ยฮะก็จะติดลบให้เอง โอเค แล้วก็เรามาดูสรุปยอดกันต่อฮะตรงที่เครื่องคิดเลขสีเขียวนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะบอกว่า ลูกค้าคนไหนบวกลบอะไรยังไงบ้างนะครับซึ่งอันนี้สามารถโหลดรายการที่เขาแทงมาได้ครับโดยการคลิกตรงปุ่มด้านหลังนี้ฮะ เช่นอันนี้ผมจะคลิกอันนี้ ดาวน์โหลดไปเสร็จ จะเป็นไฟล์ Excel มาครับ นี่ก็เป็นบอลเดี่ยวบอลชุดเมื่อกี้ชื่อลูกค้าชื่อกออันนี้ลูกค้าชื่อกอบอลชุดนี่ฮะก็จะแยกเป็นอันนี้ไป แต่สำหรับ <coughs> ลูกค้าชื่อกอ ในคลิปที่2ผมไม่ได้กำหนดส่วนลดนะครับมันก็จะไม่ได้คำนวณส่วนลดมาให้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีของ นายขอนะฮะ ก็ เนี่ยมันจะมีส่วนลดมาให้ครับก็ยอดสุทธิเท่าไหร่เนี่ยฮะสุทธิเท่าไหร่ นะฮะ โอเค แล้วก็ที่สำคัญมันสามารถที่จะดาวน์โหลดแบบรวมได้ครับโดยการคลิกนี่ปุ่มนี้เลยฮะ คลิกไป ก็เนี่ยฮะเราสามารถเลือกลูกค้าได้จากด้านล่างนี้ครับ นี่ฮะเพียงเท่านี้เองเสร็จแล้ว